ถึงข่าวคิมเบอร์ี่กันบ้างคิมเบอร์ี่นี่เป็นตัวแสบนะคุณจริงๆนะเห็นนางนั้นแล้วก็อยู่ในกองนางแสบมากนะและโดยเฉพาะเวลานางเข้าคู่กับเจม,มส์แล้วมันจะเกิดภาพนี้ขึ้นค่ะคิลละมเบอร์ี่ในโดนปรามาสมากเลยจะใส่ชุดเจ้าสาวได้ยังไงวันก่อนฟิตติ้งยังแน่นเปรียะอยู่เลยนะคะคุณวันนี้ใส่ได้แล้วและสวยงามเป็นอย่างยิ่งนางก็บอกเลยว่าถ้าสมมติเวลานางว่างๆนางจะต้องเน่มีกิจกรรมเข้าจังหวะ สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเพื่อเป็นการเอ่อเผาผัดไขมันนะคะเกิดเฮ้ยเฮ้ยเจมมาเฮ้ยเฮ้ยเจมมาเราเป็นพระเอกนิ่งๆทำไมเราไปกับเขาเฮ้ยใหญ่เลยใหญ่เลยคืนวันนี้ไม่หยุดอยากโอ้ยเจมมาเบันดาลเจมมาไม่ทำท่านั้นโอ้ยตายแล้วไปกันใหญ่แล้วโอ้พอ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 คืนวี้นั้นไม่หยุดไม่หย่อนนะคะน้องบอกว่าเอาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเออเอ็นดูเอ็นดูไหนไปฟังเสียงซิมันเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณสองคนอะ ทั้งสวยทั้งหุนดีทั้งน่ารักต้องถามัวมาหายใจออกหรือเปล่าชุดนี้แน่นมากแต่นี่คือหลอมลงแล้วนะจากมันมันอ่ะใช่ใช้มันมันอ่ะรมันแน่นมากคเลยก็ปอกแล้ก็จะหอมลงใชเพามทำได้ครับผมแ่งแต่งาแบบอลังการงานสร้างเลยนะแบบจมมาเป็นคนดีเนาะไม่เคยแบบไม่เคยกัดไม่เคยว่าคิมเบอรี่ดูดีชื่นชมในสุดก็าทำได้นี่แต่ละครเรื่องมีน่าดูมากจริงๆ